สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับเทพรันเนอร์ครับผมกับช่องเทพ journey นะครับผมวันนี้ก็จะมา การลงคอร์ดเนี่ยทำให้เราสามารถวิ่งเร็วขึ้นได้จริงหรอ ผมว่ามันก็เป็นหนึ่ง ในการฝึกซ้อมนะครับการลงคอร์ดเนี่ยสามารถ ทำให้เราสามารถวิ่งเร็วขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ นี่เป็นคอร์ดพันนะครับผม คอร์ดพันเมตรก็คือ1กิโลเมตรครับผม อย่างผมนี่ประมาณ ก็มีบ้างครับบางอาทิตย์ที่ต้องซ้อมถึงระยะ ลงคอร์ด 1,000 เมตรนะครับถึง 1,200 เมตร ใช่ครับ <coughs> ส่วนมากผม ลงอยู่ที่ 1,200 เมตรพอครับ kipchoge ลงคอร์ด 1,000 เมตรแต่ว่า1กิโลเนี่ยอยู่ประมาณ2นาที45 2นาที46ก็คือเพจ2:46 วินาที ผมว่าเป็นอะไรที่ มนุษย์ธรรมดาทำไม่ได้หรือว่าอาจจะทำได้แต่มันก็ยากมากครับผมแต่ก็ ไม่ลองไม่รู้แต่ก็ ลองอยู่ในพื้นฐานดู ร่างกาย performance กล้ามเนื้อสมรรถนะของร่างกายของเราด้วยนะครับ อย่าฝึกซ้อมตามความอยากนะครับขอเตือนอย่าฝึกซ้อมตามความอยากให้ฝึกซ้อมตาม วินัยหรือว่า ร่างกายของเรากล้ามเนื้อของเราพัฒนาถึงขั้นไหนแล้ว ที่จะสามารถฝึกซ้อมความเร็วในแบบเอลิทอย่าง Kenya อย่างพี่ kipchoge ของเราได้ครับผม เพจ ดูสิครับ2นาที48 2นาที46 พันเมตรนะครับ สังเกตไหมครับว่าเขาจะซ้อมกันเป็นทีมแล้วแบบเหมือนเป็นขบวนต่อๆกันไปครับผม เพื่อที่จะเป็นการเกาะกลุ่ม เหมือนในการลงคอร์ดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการลงคอร์ดนะครับ การลงคอร์ดเนี่ย1อาทิตย์เนี่ยสามารถลงคอร์ดประมาณ1ครั้งถึง2ครั้งก็พอ เพราะว่าอย่าลงมากกว่านั้นนะครับอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บตามมาด้วยครับ แล้วก็เราก็ไม่สามารถฝึกซ้อมใน ขั้นตอนต่อๆไปได้นะครับผม เราจะมาดูว่าการลงคอร์ด เป็นยังไงกันบ้างลงคอร์ดนี่ก็คือการลงคอร์ดสั้นและก็คอร์ดยาวนะครับ ใช่แล้วครับผม เริ่มต้นคือเราต้องลงคอร์ดก่อนนะครับ คอร์ดสั้น100เมตร200 300 400เมตรก็พอครับ Beginner ก่อนนะครับผม การลงคอร์ดประมาณนี้ก่อนครับ ใน1สัปดาห์อาจจะเป็นวันอังคารก็ได้นะครับสำหรับผมหรือ แล้วแต่เพื่อนๆที่สะดวกในการออกกำลังกายนะครับ ประมาณเริ่มต้นเลยส่วนมากผมก็จะลงประมาณ 400 เมตรนะครับ 400 เมตรนี่ประมาณ 65 ถึง 70 วินาทีครับผม 1 นาที 5 ถึง 1 นาที 10 วินาทีประมาณ pace 250 ถึง ไม่เฉลี่ยไม่เกินเพจ 3 ครับ ประมาณนี้ครับผม ฝึกความเร็วก็คือการลงคอร์ด interval หรือว่า interval นั่นเองนะครับ เพื่อให้เรามีการ sprint ในการวิ่ง ที่มันเป็น performance ในการที่เราจะในการแข่งขันต่างๆ ในรายการทั่วประเทศไทยของเรานี่ครับ ถือว่าเป็นการฝึกซ้อมออกไปนั่นเองครับผม ในการลงคอร์ดนี่นะครับ 400 เมตร ส่วนมากก็สำหรับผมนะ 1 นาที 5 วิถึง 1 นาที 10 วิ pace 250 ไม่เกินเพจ 3 ประมาณ 10-15 เที่ยว สำหรับผู้ที่เริ่มต้นที่จะลงคอร์ดใหม่ๆนี่ประมาณ 6 เที่ยวก็น่าจะเพียงพอครับ ค่อยๆเพิ่มจำนวนรอบแต่ละสัปดาห์ ครับผมจะพามาดู การฝึกซ้อมของพี่ kipchoge ของเรานั่นเองนะครับผมนักวิ่งระดับแชมป์โลกนะครับทำ World Record นะครับ 2 ชั่วโมง 1 นาที 39 วินาทีนะครับผมที่เบอร์ลินมาราธอนนะครับผม 2018 ครับ ในการลงคอร์ดของ <coughs> kipchoge ครับผมจะพามาดูนี่เป็นคอร์ดพันนะครับผม คอร์ดพันเมตรก็คือ 1 กิโลเมตรครับผม อย่างผมนี่ประมาณก็มีบ้างครับ บางอาทิตย์ที่ต้องซ้อมถึงระยะลงคอร์ด 1,000 เมตรนะครับ ถึง 1,200 เมตร ใช่ครับ <coughs> ส่วนมากผมอยู่ที่ 1,200 เมตรพอครับ kipchoge ลงคอร์ด 1,000 เมตร แต่ว่า 1 กิโลเนี่ยอยู่ประมาณ 2 นาที 45 2 นาที 46 ก็คือเพจ 2 46 วินาที ผมว่าเป็นอะไรที่มนุษย์ธรรมดาทำไม่ได้ หรือว่าอาจจะทำได้ แต่มันก็ยากมากครับผม แต่ก็ไม่ลองไม่รู้ แต่ก็ลองอยู่ในพื้นฐานดูร่างกาย performance กล้ามเนื้อสมรรถนะของร่างกายของเราด้วยนะครับ อย่าฝึกซ้อมตามความอยากนะครับ ขอเตือน อย่าฝึกซ้อมตามความอยาก ให้ฝึกซ้อมตามวินัยหรือว่าร่างกายของเรา กล้ามเนื้อของเราพัฒนาถึงขั้นไหนแล้ว ที่จะสามารถฝึกซ้อมความเร็วในแบบ elite อย่าง Kenya อย่างพี่ kipchoge ของเราได้ครับผม เพจ ดูสิครับ 2 นาที 48 2 นาที 46 พันเมตรนะครับ สังเกตไหมครับว่าเขาจะซ้อมกันเป็นทีมแล้วแบบเหมือนเป็นขบวนต่อๆกันไปครับผม เพื่อที่จะเป็นการเกาะกลุ่ม เหมือน เพื่อนที่อยู่ข้างหน้าก็สามารถที่จะ ต้านแรงลมได้นะครับ ผมว่าการซ้อมเป็นทีมเนี่ยมีส่วนดีและก็ข้อดีเป็นอย่างมากนะครับผมในการฝึกซ้อมของนักวิ่งมาราธอน สำหรับใครที่ อาจจะมีการฝึกซ้อมคนเดียวบ้าง ผมก็เคยครับ ฝึกซ้อมคนเดียวบอกเลยว่าเหนื่อยและก็ยากมาก แต่ก็ต้องใช้ความพยายามสูงสูงอยู่ เป็นอย่างมากเช่นกันครับ แต่ถ้าเกิดมีกลุ่มเพื่อน 2-3 คน 4-5 คน หรือว่าอาจจะมากกว่านั้น สามารถคอยลาก คอยรับ คอยส่งแรงให้กำลังใจกัน ในการฝึกซ้อมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ผมว่า น่าจะดีกว่าการที่เราฝึกซ้อมคนเดียวอย่างแน่นอนครับผม ดูจังหวะการก้าวเท้าของ อีลิท Kenya ครับในการฝึกซ้อม ก็เป็นจังหวะไปพร้อมเพรียงกันมาก หัวลาก เรียงแถวกันประมาณ 10-20 คน 30 คนเลยก็ได้ครับ จังหวะก้าวสวยงามมาก เพจ 2 ครับผม เป็นกิโล ครับผม เรามาดูข้อสอบครับ แล้วก็นำไป ประยุกต์หรือปรับในการฝึกซ้อมของเราได้นะครับผม ผมว่ามันเป็นความท้าทายหรือว่าความสนุกอีกอย่างหนึ่งของนักวิ่งหลายๆคนครับ ที่สำคัญออกกำลังกายให้สนุกนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งจะวอร์ม วันนี้ผมก็เพิ่งจะวอร์มมาเหมือนกัน อันนี้เบาๆครับ Easy Run ช่วงเย็นพอครับ ครับผม ที่สำคัญนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับ ข้างล่างนี้เลยครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอฝากด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย